สบายดีไว้ สบายดีไว้ ไว้ เด้ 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 สบายดี กราบสบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว หรือทางฝั่งไทย หรือทางต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวต้อมบ่าวลาว channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง มันเป็นวันเสาร์พี่น้องมื้อนี้ คือว่าสิแพ็คเครื่องฝากไว้ให้เอื้อยเพิ่นเนาะ อยู่ทางสหรัฐพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เอื้อยเพิ่นสั่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเครื่องรีดอากาศ เพิ่นได้สั่งแล้วก็ฝากมาเนาะ บ่าวต้อมก็ไปเอาแล้วก็สิมาแพ็คหน่อไม้นะเนาะ รีดหน่อไม้ นี่พี่น้อง ประมาณนี้เลย มีหยังในสายไฟเนาะ อันนี้ก็เป็นถุงยาง แล้วก็นี่สิแม่นเป็นคู่มือการแพ็คเนาะพี่น้อง บ่าวต้อมก็บ่เป็นดอกพี่น้อง บ่ฮู้มันใช้ส่ำใดส่ำนี้ เดี๋ยวลองเบิ่งเป็นจั่งใดกันพี่น้อง นี่ ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> บ่าวต้อมเป็นบ่เป็นใช้ส่ำจักพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเบิ่งพี่น้อง สายไฟเสียบอยู่ไสเนาะ นี่ จักถืกบ่ถืกพี่น้องเบิ่ง ลองเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวต้อมถ่ายให้เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง กับหญ้าหยุบเนาะ ประมาณ มันแห้งมันก็เลยบ่หลายปานใดพี่น้อง ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง หน่อไม้เนาะ หน่อไม้แห้ง บ่าวต้อมตากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบ่าวต้อมสิใส่ถุงยางแล้วก็แพ็ค เดี๋ยวสิลองเครื่องว่ามันจะได้หรือบ่ได้เนาะ โอ้ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ประมาณนี้เลย ไฟเขียวแสดงว่าได้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องบาดนี้ ลองเบิ่งก่อนมันเป็นจั่งใดพี่น้อง สิได้บ่ แพ็คได้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงประมาณนี้เลยพี่น้อง ເປັນຖົງກໍມາກັບອັນນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າໄດ້ໄໝ? ເຫ່ຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ຫຼາຍໂພດ. ນີ້ປະມານນີ້ເລີຍ ແບບປາໝຶກແຫ້ງນະພີ່ນ້ອງ. ເປັນໃດພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ບໍ່? ອ້າວ
ເອົາອອກມັນບໍ່ໄດ້.
ແນ່ ສະໝອຍຄືອອກບໍ່ໄດ້ບາດ. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕ້ອມເຮັດບໍ່ເປັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນເລີຍບໍ່ເຊິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຕ້ອງເອົາເຂົ້າໃຫ້ມັນເຊິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະມານນີ້ເລີຍ ເປັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ເປັນແລ້ວ ເປັນແລ້ວ. ມາເລີຍບາດ. ໂອ້ ແມ່ຢູໂຣກໍຫາກໍມາແຕ່ຫຼິ້ນກັບລູກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກພາລູກພາກັນໄປເລາະທາງໃດ. ແມ່ບ່າວຕ້ອມກໍອາການກໍດີ ກໍໄຄຂຶ້ນແດ່ ແຕ່ວ່າຍັງເມື່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ວັນທີ 11 ເພິ່ນວ່າຊິໄປຕໍ່ຢາອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ 11. ບ່າວຕ້ອມກໍຊິເອົາເຂົ້າທ່ຽງໆ ບາດນີ້ນະ ເອົາຈິງງ່າຍໆເລີຍ. ມາ ເປັນຈັ່ງໃດ?
มันใส่ได้จักเทื่อ
ฮะ?
ใส่ได้จักเทื่อ?
มันก็สิหลายเทื่อหั้นแหละ
ฮัลโหล สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี น้องยูโรมาแล้ว
ยูโรหากะมาแต่หลิ้นพี่น้องเอ้ย
ลมก็อู้ มันเปื่อยเบิดแล้วบักหล้า มันคือใส่ไฟแฮง มันเปื่อยบ่นี่
มันคือบ่ไปจังแม่บัด
อย่าเฮ็ดยูโร
เมื่อกี้คือได้อยู่แม่
ตึง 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 จะ ตึง ตึง บ่แม่นไฟหมุนอันโตนี้บ่ โตนี้อีหยังโตนี้
จักละ ใช้ได้บาดเดียวตายซ้ำจังเลย
เอามาดูอันนะฮะ ใบอันนะฮะ สิเบิ่งนี่
เอา
อย่าลูกอย่า
เมื่อกี้มันก็ได้อยู่นี่
โอ้ มันเป็นภาษาอังกฤษ มันเป็นภาษานี่ ไผสิอ่านเป็น เบิ่งลูกเบิ่ง อย่าซอ อย่าช่วยฉันนะ ยูโรนะ
เมื่อกี้คือได้อยู่พี่น้อง บัดนี้เป็นบ่ได้ เป็นจั่งใด
ใส่นี่เข้าไป ขั้นตอนที่ 1 เด้อ จุดๆ เดี๋ยวนั่งดีๆ นั่งดีๆ
กี้คือง่ายๆ นี่
กดอันนี้
เมื่อกี้เฮาก็บ่ได้กด <laughs> กดบ่ถืก <laughs> ได้แล้วพี่น้องบาดนี้ นี่เลย
แล้วมันเปิดแบบไหนบาดนี้ กดนี่ เบิ่ง เบิ่ง อย่าพาเอาก่อน
กดสองเทื่อ
กดตัวนี้ เอามันคือบ่ออก
เอา แต่มันออกเอง
โอ้ยอย่าดึงมันได้
แต่มันออกเองมัน
กดอันนี้เบิ่งเบิ่งยูโรอย่าพาวลูก
<laughs> ขึ้นเด้
กดตัวนี้เดี๋ยวก่อน นี่ยังอันนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งกดอันนี้ ต่อมาก็มากด นั่น มึงเอาออกเลยสะ
ดึงออก
ดึงออก บ่ว่าติมันสิได้ดึงออก
มันออกเอง มันฮอดโมงมันออกเองมัน
มันคือกุ้งค่ะ
หืม
มันกุ้งแล้วนี่บ่ มันบ่ได้แม่นรีดแล้วอันนี้ฮะ เบิ่งดูตัวนะฮะ
อ้าว กะแนวรีดอันนี้ซื่อๆ เฮ็ดได้ซะ
ใส่หลายกว่านี้อีกแน่ ใส่ เออ เอาซะ ตามสบาย คือสิแม่นอันนั้นแหละ ภาษาเวียด ภาษาจีนคือสิอ่านเป็น เอามาดูถุงหนึ่งให้หลานเบิ่งแหน่ อ่ะลูก อ่ะ อันนี้ กดตัวนี้ กดตัวนี้ แล้วก็ไล่มันออกมา
เป็นอันใดก็เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ประมาณนี้เลย จักแนวใดแล้ว
กด เอาอันนี้ พี่ต้อม เอานี่ อัดอันนี้ เลยจังกด หรือว่า แล้วก็ไขอันนี้ออก
เดี๋ยวใส่ล็อกมาบีบเอาก็ได้นะ
อ่ะ ลองเปิดใหม่ดูค่ะ
ยัดเข้าแน่นๆ งัดแน่นๆ ไปได้
พัดลมมันเป่าหัวฉัน อย่ามันสอดเด้ มันบ่สอดบ่ อย่าลูก อย่า ของต้อม เอานี่ เอาตัวนี้ อ่ะ อ่ะ
ตามที่สอด
มาเพื่อนลูก ตึง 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 ตบมือลายไว้ ตบมือลาย กินข้าวจ้ำ เออ หมกปลาแดกให้ดูโลกจ้ำเป๊ะ
ประมาณนี้เลย เอ้า จะดึงยังเนาะ
อย่าดึงต่ำง่าย
ให้มันเหลือขึ้นเทิงดีกว่า
ຍັງກໍແມ່
ກົດບໍ່ຖືກກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ເດ້ ມັນຮ້ອນ ມັນສີແດງ. ມັນດີດເອງມັນບໍ? ອີຫຍັງມັນສະໂຕນີ້?
ກົດມັນບໍ່
ໄດ້ຂອງຫຼິ້ນກໍບໍ່ຈັກແນວຫຼິ້ນ.
ມາພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ຈັດການເລີຍ.
ລອງໃໝ່ເບິ່ງດູຫະ.
ເປັນແລ້ວ.
ຖືກຢູ່ບໍ່ແຫຼະ?
ຖືກແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍ. ຫາກໄດ້ສາມຖົງ. ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ນີ້ແລ້ວ ນີ້ໄງ ຕົວນີ້ ໄປທາງນີ້.
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังหลาย ต่อไปนี่บ่าวต้อมสิได้เฮ็ดแบรนด์เป็นของตัวเอง แบรนด์หน่อไม้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
หาหน่อไม้มาโลด
FC ทางฝั่งไทยสั่งโลดพี่น้อง <laughs> หน่อไม้แห้ง หน่อไม้แห้งพี่น้องเอ้ย กินได้ทุกฤดู ฤดูแล้งฤดูฝนกินได้หมด
เออ เฮาก็ไปหามานั่นเด้ ยาม
ข้าวบ่เที่ยงพี่น้อง ประมาณนี้เลย ฮีดจนบ่มีอากาศแล้วพี่น้องเนาะ หน่อไม้แห้ง แบรนด์หน่อไม้แห้งเจ้าเดียวในประเทศลาว <laughs> ถือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ เหลือแต่หญ้ายุบบาดนี้ รอบสอง หญ้ายุบ ใส่แบรนด์หญ้ายุบอยู่ใช้งาน เพิ่นเอาไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ ต้มสมุนไพรเพิ่นว่า จักไปได้ละบ่ฮู้นำเพิ่น เพิ่นว่าอยากได้หญ้ายุบ บ่าวต้อมก็เลยหาให้ มันก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง หญ้ายุบยามนี่มันบ่อยากมี มันแห้ง บ่คือยามฝน ยามฝนน่ะหลาย
ยามฝนก็ตากบ่ได้
ถ้าว่ายามฝนนะ โอ้ย งามๆ เลย แต่ว่ายามนี่นะ บ่เนาะพี่น้อง ก็จะบ่ขาดดอก บ่าวต้อมจะบ่ใส่หลายแบบนี้นะ ใส่หลายถุงขาด ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แล้วซ้ำเฮ็ดนี่ก็ค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วแต่หน่อไม้ นี่หน่อไม้ก็อัดเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้อมถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้อัด โตฮีด เอ้ ประมาณนี้เลย ถือว่ารีดเรียบร้อยพี่น้อง ยังแต่หญ้ายุบเนาะ โตหญ้ายุบแห้ง มันเป็นหนาม บ่าวต้อมเอาใส่ถุง เบิ่งมือบาดมา มือบ่าวต้อมหนามปักไปพี่น้อง ใส่ถุงได้ประมาณนี้เลย นี่ หากะเกียม ก็ได้ห้าถุง
โอ้โห
ถือว่าหนามพี่น้องเอ้ย โตหน่อไม้ก็แล้ว ประมาณนี้เลย หลานก็หากะมาแต่หลิ้นพี่น้องเอ้ย หากะกินข้าว แม่เพิ่นป้อนข้าว หากะมา ดื้อๆ สบายดี สบายดีไว้ สบายดีไว้ ไว้ เด้ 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 หลานข้อยก็สบายดี <laughs> บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย หญ้ายุบปักมือ เดี๋ยวมื้ออื่นยังเฮ็ดต่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมก็สิได้จบเพียงแค่นี้เนาะ จั่งใดก็บ่าวต้อมก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวต้อมแต่ต้นจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดบ่าวต้อมก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมเฮ็ดคลิปต่อไป เหลืออีกประมาณ 50 ซับก็สิฮอด 1,000 ซับเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมพี่น้อง เข้าไปกดติดตามให้บ่าวต้อมให้ฮอด 1,000 ซับไวๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดีไว้ สบายดี สบายดี สบายดีไว้ สบายดี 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 สบายดีไว้ สบายดี สบายดีเด้ บายพี่น้อง